Establish Device Uplink near Sanctuary เพื่อนๆจะต้องไปวางอุปกรณ์ส่งสัญญาณที่เมือง Sanctuary นะคะ แนะนำให้ไปจุดที่ทรายปักไว้เพราะว่ามันตามไปเก็บ quest ที่สองได้ง่าย มาถึงเมืองแล้วนะคะ บินลงมาตรงนี้จะมีต้นมะพร้าวแล้วก็กล่องทอง เรายังไม่ต้องลงไปเก็บก็ได้นะคะ ทีนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ริมสระก่อน เอ๊ะทำไมช่วงนี้ quest มันเป็นริมสระเยอะจังนะคะ ก็มาที่ตรงริมสระนี้นะคะ แล้วก็กด interact อ่า ก็เป็น quest stage ที่สองอันแรกนะคะ คราวนี้หันหลังกลับมาค่ะ แล้วก็เก็บของได้นะคะ เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกัน มาตามทางที่ไซบอกนะคะ เพื่อนๆก็จะเจอรถ Battle Bus ด้วย รถ Battle Bus เนี่ยสามารถที่จะขับไปได้นะคะ ขับไปทำ quest ที่สองเนี่ยได้เลย ก็ขับแล้วกันนะ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายไปที่เต็นท์นะคะ ที่เต็นท์นี้มันจะมีของ quest ที่เป็นใน stage ที่สองอยู่ วิ่งเข้าไปในเต็นท์ได้เลยค่ะ กด interact นะคะ ก็จะเป็นอันที่สอง เหลืออีกหนึ่งอัน ขับรถ Battle Bus แล้วก็ขึ้นมาด้านบนได้เลย ขับตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเจอของ quest เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยของ quest มันก็จะอยู่ในเต็นท์นะคะ แต่ว่าเป็นเต็นท์ที่อยู่ด้านบนของเมืองเลย ดูที่ minimap ก็จะเห็นเป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ ใส่ลงมาแล้วก็เจออันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยค่ะ Donate เป็นกำลังใจให้กันผ่านทาง True Wallet หรือ Prompt Pay หรือว่าจะสมัครสมาชิกแบบรายเดือนก็ได้นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือว่า Donate ผ่านทิปมีตอนที่สาย live stream เพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วย ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ